Gen สามมาแล้วจ้า จอบหมุนโรตารี่ใหม่จากฟาร์มเทคนะคะ วันนี้ปิ่นพาดูรุ่นนี้ค่ะ FTR สองสองเจ็ดสอง XT นะคะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดตัว Gen สามนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นสินค้าใหม่จากค่ายฟาร์มเทคนะคะ เป็นตัวโรตารี่จอบหมุนนะคะ ขนาดสองเมตรยี่สิบนะคะ ตัวนี้นะ FTR สองสองเจ็ดสอง XT ค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นโรตารี่ขนาดสองเมตรยี่สิบนะคะ ตัวนี้นะ นี่ค่ะ สิบสองบัวใบปั่นนะคะ ใส่แทรกเตอร์ขนาดใหญ่นะคะสำหรับตัวนี้นะ ท่านใดที่มองหากันอยู่ในการเตรียมดินนะคะ ตัวนี้เลยค่ะมาแล้วนะคะ ใส่แทรกเตอร์หกสิบแรงม้าขึ้นไปนะคะสำหรับตัวนี้เป็นขนาดสิบสองบัวใบปั่นนะคะ ขนาดสองเมตรยี่สิบนะคะ ตัวหน้างาน ถ้าความยาวทั้งตัวเนี่ยเขาจะอยู่ที่สองเมตรสี่สิบสองเซนนะคะ น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่สี่ร้อยเจ็ดสิบกิโลกรัมนะคะ อุปกรณ์ชิ้นนี้ น้ำหนักอยู่ที่สี่ร้อยเจ็ดสิบกิโลกรัมค่ะ ขนาดหน้างานสองเมตรยี่สิบห้าเซน สิบสองบัวเพลาปั่นนะคะ นี่ค่ะ ตัวใบปั่นของฟาร์มเทคนะคะ ตัวนี้เป็นใบที่ผสมซิลิคอนค่ะ ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ทนทานนะคะ ส่วนตัวหัวเกียร์ขนาดใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ หัวเกียร์ใหญ่นะคะ ตัวนี้ใส่แทรกเตอร์รุ่นใหญ่ๆ อย่างคูโบต้ารุ่น เอ็ม ได้เลยนะคะ เป็นสินค้าใหม่ มีรับประกันจากโรงงานหนึ่งปีนะคะ ตัวสกีนะคะ ปรับได้สี่ระดับค่ะ ตัวนี้นะ ดูด้านหลังนะคะ ตัวฝานะคะนี่ค่ะ มาดูห้องโซ่ฝั่งนี้กันนะคะ เป็นตัวห้องโซ่นะคะ ตัวโซ่เป็นขนาดใหญ่นะคะสำหรับตัวนี้นะ ใส่แทรกเตอร์รุ่นใหญ่ๆได้เลยนะคะ ตัวใบค่ะ สิบสองบัวใบปั่นตัวนี้ สองสองเจ็ดสอง XT ตัว Gen สามนะคะ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ท่านใดที่มองหาสำหรับโรตารี่จอบหมุนจากค่ายฟาร์มเทคนะคะ มีหลายรุ่นนะคะ หน้าร้านมีหลายรุ่นตั้งแต่ แปดสิบ เมตร สาม เมตร หก เมตร แปด เมตร เก้า สอง เมตร สอง เมตร ยี่ แล้วก็ สอง เมตร สี่ เนาะ มองหารุ่นไหนก็สอบถามได้ค่ะ แต่ว่าวันนี้ปิ่นพาดูตัวนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ สองสองเจ็ดสอง XT ตัว Gen สาม นะคะ ใส่แทรกเตอร์คันใหญ่ๆ อย่างคูโบต้ารุ่น เอ็ม หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าห้า ได้เลยนะคะ ตัวนี้ราคาปัจจุบัน เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สนใจก็สอบถามสั่งซื้อได้ค่ะ หน้าร้านอยู่ที่กำแพงเพชรนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศสอบถามสั่งซื้อออนไลน์ได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สอง หก สี่ ศูนย์ ได้เลยนะ ขอบพระคุณค่ะ